ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะพา ทุกท่านนะครับมา เปลี่ยน ซิลโช้คนะครับของ เวฟ100S นะครับ ก็ ขั้นตอนแรกนะครับก็ต้อง ถอดนะครับตัวโช้คนะครับ แกนโช้ค แล้วก็กระบอกโช้คนะครับ ออกมาจากตัวรถก่อนนะครับผม อันดับต่อไปนะครับ ก็มาถอดตัว น็อตนะครับหกเหลี่ยมนะครับ น็อตหกเหลี่ยมนะครับที่อยู่ใน รูนี่ครับข้างล่างนี้นะครับ มันจะอยู่ประมาณอย่างนี้นะครับ จะอยู่ข้างล่างนะครับ ต้องใช้หกเหลี่ยมนะครับ ถอดนะครับ หรือว่า จะใช้เป็น หกเหลี่ยมแบบที่ใช้ไขควงตอกก็ได้นะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะใช้หกเหลี่ยมแบบใช้ไขควงตอกนะครับ แต่ว่า รูน็อตนะครับตัวน็อตมันลึกเกินนะครับ ทำให้ ตัวไขควงตอกนะครับ มันจมลงไป ในรู ของกระบอกโช้คนะครับ ก็เลยไม่สามารถ ใช้ไขควงตอกได้นะครับ แต่คราวนี้ ผมจะใช้วิธีการ โดยใช้ ตัว Y นะครับ เป็น เบอร์ 8 นะครับ สวมลงไปนะครับ มันจะพอดีเลยนะครับ กับ ประแจไขควงตอกนะครับ ที่อยู่ข้างในนะครับ ก็หาอะไรมาล็อก ไว้นะครับ แล้วก็ขันออกนะครับ เกลียวปกติครับ ขันออกก็คือทวนเข็มครับ ออกแล้วนะครับ ถ้ามันหมุนตามนะครับ ต้อง กดนะครับ กดโช้คลงไปนะครับ แล้วก็ขันนะครับ ขันออกนะครับ นี่ครับ น็อตล็อกระหว่างกระบอกโช้คกับตัวแกนโช้คนะครับ จะมีน้ำมันไหลออกมานะครับ ก็ดึงออกมาเลยนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ อีกข้างหนึ่งก็ถอดเหมือนกันนะครับ ก็อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะเอาตัวแหวนล็อกนะครับ ที่ล็อกตัวฝาปิดโช้คนะครับ ออกนะครับ ผมก็ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีตัวกดนะครับ ฝาปิดโช้คนะครับ อันนี้จะใช้อะไรกดก็ได้นะครับ ไขควงแฉกหรือว่า เป็นเพลารถเก่าก็ได้นะครับ กดลงไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ อาจจะใช้เป็น อันนี้ผม ดัดแปลงนะครับ จากตะปูนะครับ เจียนะครับ ให้มัน บางนะครับ บางที่สุดนะครับ เพื่อที่จะแงะ คลิปล็อกวงแหวนนะครับ ออกจากตัวเบ้าโช้คนะครับ ผมก็ ถ้าใครมีไขควงเล็กๆนะครับ ก็ใช้ไขควงก็ได้นะครับ ตามสะดวกนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย กดลงไปนะครับ ตัวเบ้าโช้คมันจะ ยุบลงไปนะครับ แล้วจะสังเกตเห็นนะครับ คลิปล็อก นะครับ ที่เป็นวงแหวนอยู่นะครับ ก็เอาขานะครับหนีบประคองไว้นะครับผม ระวังนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สงสัย ฝุ่นจับเยอะนะครับ นี่นะครับ ก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็จะมี สปริงนะครับ ถ้าไม่มั่นใจนะครับ ถ้าเป็นตัวโช้คเดิมนะครับ เวลาถอดต้องจำด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าจำไม่ได้นะครับ ส่วนมากแล้วนะครับ สปริงโช้คก็ ที จะอยู่ล่างนะครับ ห่างจะอยู่บนนะครับ สังเกตนะครับ ท่องให้ขึ้นใจเลยนะครับ ทีล่างห่างบนนะครับผม อันนี้ กิฟแหวนนะครับ เก็บไว้ดีนะครับ ก็จะมีตัว วาล์วน้ำมันนะครับ ก็หมดแล้วนะครับมีแค่นี้นะครับวาล์วน้ำมันแล้วก็กระบอกโช้คนะครับ ก็ เก็บไปล้างนะครับล้างทำความสะอาดนะครับผม ขั้นตอนต่อไปนะครับก็เหลือซินนะครับซินกันฝุ่นนะครับที่ต้องเอาออก แล้วก็ซินน้ำมันนะครับข้างในนะครับผม นะครับซีลกันฝุ่น นะครับพอซีลกันฝุ่นออกนะครับมันก็จะมีกิ๊บนะครับกิ๊บล็อกซีลน้ำมันอีกทีหนึ่งนะครับ ใช้ไขควงแบนนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นร่องนะครับร่องแหวนนะครับ เพื่อที่จะล็อกกับตัว กิ๊บแหวนตัวนี้นะครับข้างในนะครับก็ งัดออกนะครับ นี่ครับงัดออกมาอย่างนี้นะครับแล้วก็ งัดขึ้นนะครับ นะครับก็จะออกแล้ว ต่อไปนะครับก็เป็นซิลน้ำมันนะครับ ซิลน้ำมันนี้จะงัดยากหน่อยนะครับ งัดไม่ออกก็ตอกออกเลยนะครับแต่ว่าต้องระวังนะครับต้องระวังด้านข้างนะครับ อย่าให้ไขควงไปโดนให้มันเป็นรอยนะครับถ้าเป็นรอยมาเนี่ยน้ำมันอาจรั่วซึมได้นะครับ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ตอกด้านข้างอย่างนี้นะครับ ให้ไขควงนะครับ มันเสียบเข้าไปนะครับระหว่างซีลกับตัวกระบอกโช้คนะครับ เข้าไปประมาณนึงนะครับแล้วก็งัด นะครับ งัดให้มัน งอแบบนี้นะครับเราก็จะสามารถเอาซีลน้ำมันออกได้นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้ามันมีรอยนะครับเราก็เอากระดาษทรายนะครับ เบอร์ หยาบๆนะครับ ขัดแล้วก็ตามด้วยเบอร์ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ก่อนทำการประกอบนะครับ ส่วนอีกข้างหนึ่งนะครับ ก็ทำเหมือนกันนะครับ ถอดออกมาทำเหมือนกันเลยนะครับผมแล้วก็ทำการ ล้างนะครับให้ เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวจะพามาประกอบครับผม ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ หลังจากที่ได้ทำการ ล้างทำความสะอาดนะครับ กระบอกโช้คหน้าครับพวกชุดแกนสปริงนะครับ ชุด part ต่างๆนะครับ ที่เป็น ตามที่ทุกท่านเห็นนะครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็เดี๋ยวเราจะมาเติมน้ำมันโช้คนะครับ แล้วก็เปลี่ยนซีล นะครับซีลน้ำมันนะครับ แล้วก็ซีลกันฝุ่นนะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูครับผม อันนี้เป็นซีล น้ำมันนะครับ มีลักษณะอย่างนี้นะครับ ส่วนอีกตัวนะครับเป็น ซีลกันฝุ่นนะครับ ตัวนี้จะเข้าไปก่อนนะครับ แล้วซีลกันฝุ่นจะอยู่ข้างบนนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลย อันดับแรกนะครับ ก็ใส่ซีลน้ำมันก่อนนะครับผม สังเกตดูที่ซีลน้ำมันนะครับ มันจะมี2ด้านนะครับ ให้สังเกตดีๆนะครับผม มันจะมีด้านลึก นะครับ อันนี้ด้านลึกนะครับ ดูร่องข้างในนะครับ ร่องมันจะลึกนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ มันจะตื้นนะครับ แล้วมีสังเกตดีๆจะมีตัวเลขนะครับ ตัวหนังสือนะครับ คล้ายๆเป็นน่าจะ dimension มันนะครับ ขนาดนะครับของซีลตัวนี้นะครับ ให้ตัวนี้อยู่ข้างบนนะครับ ตัวร่องลึกนะครับ เราจะ หันลงไปในกระบอกโช้คนะครับ ด้านนี้เป็นร่องลึกนะครับ ร่องลึกเราจะหันลงไปอย่างนี้นะครับ หันลงไปอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็ใช้ลูกบล็อกนะครับเบอร์ 27 นะครับ มันจะพอดีกับตัว ขอบนอกนะครับของซิลนะครับ ค่อยๆตอกลงไปนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เข้าไปสุดแล้วนะครับ สังเกตดูที่ร่องนะครับร่องแหวน นะครับร่องกิ๊บแหวนข้างในนะครับแล้วก็เราจะรู้ได้ด้วยตัวเองนะครับเวลาตอก ลงไปนะครับ ถ้ามันสุดนะครับมันจะเสียง ตึงๆหน่อยนะครับเสียงจะดังๆหน่อยนะครับเสียงเวลาเราเคาะตอกซิลนะครับครับต่อไปก็ใส่ กิ๊บล็อกนะครับกิ๊บล็อกซิลน้ำมันนะครับ ก็ เอาฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ดันนะครับ ดันเข้าไปเลยนะครับ ถ้าไม่เข้าก็ ใช้นะครับไขควงช่วยนะครับ นี่ครับดันเข้าไปจะดังแก๊กนะครับแล้วก็ สังเกตนะครับสังเกตดีๆนะครับให้มันลงล็อกนะครับผม ให้มันลงล็อกนะครับ จากนั้นครับก็ใส่วาล์วน้ำมันนะครับ ตัวนี้นะครับเข้าไปในแกนโช้คนะครับผม ครับมันก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับ เสร็จแล้วก็เอา แกนโช้คนะครับ ใส่เข้าไปในตัวกระบอกโช้คนะครับแต่ก่อนที่จะใส่นะครับ ให้เรานะครับ ทาเอาน้ำมันโช้คนี่แหละครับทาตรง แกนโช้คนะครับตรง ที่เราจะสวมเข้าไปในซิลน้ำมันนะครับ เพื่อไม่ให้มันฉีกขาดนะครับผม นี่ครับทาไปเลย นะครับ แล้วก็ยัดเข้าไป จากนั้นก็ใส่ ตัวสปริงนะครับ ก็ใส่ตัวสปริงนะครับผมก็ เหมือนที่ผมบอกนะครับไว้ ต้นคลิปนะครับเวลาถอดนะครับ ส่วนมากรถเดิมๆนะครับ ขดถี่จะอยู่ล่างนะครับขดห่างจะอยู่บนนะครับ ก็ ถ้าจำไม่ได้นะครับก็ท่องให้ขึ้นใจเลยนะครับก็ถี่ล่างห่างบนนะครับ ก็ใส่เข้าไป ถี่ล่างห่างบน นะครับ เสร็จแล้วก็น็อตหกเหลี่ยมนะครับ ขันข้างล่าง กระบอก โช้คนะครับผม เวลาเติมน้ำมัน นะครับเติมน้ำมันโช้คเข้าไปจะได้ไม่รั่วนะครับ ให้ตึงมือก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยขันแน่นอีกทีหนึ่ง เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไป ก็ เติมน้ำมันโช้คนะครับผม ก็ น้ำมันโช้คนะครับของเวฟนะครับเวฟ100นะครับที่ผมเติมนะครับ ผมจะเติมข้างละ 90 ถึง 100 ซีซีนะครับกระปุกหนึ่งนะครับมันจะมี200นะครับ นี่ครับกระปุกหนึ่งมันจะมี200 มิลลิลิตรนะครับขออภัยนะครับผมจะใช้ประมาณ 90 ถึง 100 มิลลิลิตรนะครับ ก็ต้องทำการตวงนะครับเราก็ดูนะครับอันดับแรก ถ้าใครไม่มีที่ตวงนะครับก็ดูระดับน้ำมันนะครับในขวดนะครับ เราก็จะกะเอาประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ประมาณเกือบครึ่งนะครับ เกือบครึ่งนะครับแล้วเราก็เท นะครับเทลงไปในแก้วพลาสติกนะครับ แล้วก็ดูนะครับว่า ในขวดนี้นะครับ มันเกือบครึ่งหรือยังนะครับก็ถ้ายังไม่ถึงเติมเข้าไปอีกนะครับ ก็ อันนี้คือได้ระดับที่ผม mark ไว้แล้วนะครับ ทีนี้ผมก็จะ mark นะครับ mark ที่ตัวแก้ว นี่ครับระดับที่ผม mark ไว้นะครับก็คือข้างนี้ระดับเท่านี้นะครับอีกข้างหนึ่งก็เติม เท่ากันนะครับผมก็ ทำการเติม เสร็จแล้วนะครับก็ใส่ นะครับ ฝาอุดนะครับแกนโช้ค ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็กด ลงไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ กิ๊บนะครับ กิ๊บวงแหวนนะครับ ตอนใส่ไม่ค่อยยากเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวประคองไว้ ใส่คนเดียวนะครับ อาจจะยากนิดนึง เรียบร้อย ลืมไป โทษทีครับ <laughs> ลืมไป เหลืออีกอุปกรณ์ชิ้นหนึ่งนะครับ ก็คือซิลกันฝุ่นนะครับผม ถามว่าไม่ใส่ได้ไหม ไม่ใส่ ก็ได้นะครับ แต่ว่าอายุการใช้งานมันจะ สั้นลงนะครับ เพราะว่าเวลาใช้งานไปถ้าไม่มีซิลกันฝุ่นนะครับ ฝุ่นจะไปเกาะ ตามแกนโช้คนะครับ ไอ้ฝุ่นไม่เท่าไหร่นะครับ ไอ้พวกขี้โคลนนะครับ ขี้โคลนเวลาแห้งมานะครับ มันจะ เวลาโช้คนะครับ ให้ตัวนะครับ มันจะไปเสียดสีกับตัวซีลน้ำมันนะครับ ทำให้ซีลน้ำมัน รั่วซึมได้นะครับผม ทางที่ดีคือ ต้องใส่นะครับ สำหรับผมนะครับ ผมต้องใส่นะครับ เดี๋ยวไม่จบ ซีลกันฝุ่นนะครับ ต้อง ทากาวนะครับ บริเวณที่ ตรงนี้นะครับ มันจะไปสัมผัสกับตัวกระบอกโช้คนะครับ เหมือนเดิมครับ ใส่น้ำมันโช้คนะครับ บริเวณ ที่ซีลจะไปสัมผัสกับแกนโช้คนะครับ หรือว่าจะทาตรงบริเวณโช้ค แกนโช้คก็ได้นะครับผม แล้วแต่สะดวกนะครับ ก็ใส่เข้าไป ลึก นี่ครับ ก็เสร็จนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับในการเปลี่ยน ซิลโช้คนะครับหรือ ซ่อมบำรุงนะครับ shockup หน้านะครับ ของเวฟ 100S นะครับหรือว่าจะรุ่นอื่นๆนะครับที่คล้ายคลึงกันนะครับก็ ทำได้นะครับตามขั้นตอนที่ผมนะครับได้สาธิต นะครับในคลิปวิดีโอนะครับผม ก็อีกข้างหนึ่งนะครับก็ วิธีการ นะครับเปลี่ยนซิลก็ ทำเหมือนกันเลยนะครับทุกขั้นตอนนะครับ ส่วน ขั้นตอนไหนจะก่อนจะหลังนะครับก็ตามที่ท่านผู้ชมสะดวกเลยนะครับผมไม่มีสูตรตายตัวนะครับ การซ่อมไม่มีสูตรตายตัวนะครับตามที่ถนัดนะครับพูดง่ายๆตามที่ถนัดนะครับผมก็ สำหรับนะครับคลิปนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับกับท่านผู้ชมนะครับ ทุกๆท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับผมก็ ฝากทุกท่านนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe นะครับกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ